ดูมันตลอดดินะ ไอ้พวกนี้ไม่มีเลยเฮ้ยเอ็งดูดิเนี่ย
หืม
เอ็งดู
นะ
เด็กเด็กเด็กอีเจี๊ยบอะ โอ้โห
วันนี้เป็นไงแม่แข็งแรงขึ้นเออถ่ายคลิปถ่ายคลิป แม่แข็งแรงพี่เสียงพูดชัดเจนขึ้น
เอ็งไปดูรูปอาม้าเองดิ อยู่ในนั้นน่ะแล้วเอามาวัดกับแม่แล้วดูเหมือนกันนะใช่ไหม เออ
เออถามแปลกก็คนใกล้จะตายแล้ว
ไม่ใช่แม่ไปคิดอย่างนั้นพูดแต่คำนี้
เออเราพูดเรื่องจริงไอ้ทำไมเราเอง
พูดให้มันมีกำลังใจบ้างสิ
จะไม่รับความจริงวะ
เออกูใกล้จะหาย
ไม่รับความจริงไอ้เรื่องคนตายเลยเป็นไรวะแม่มัน
พูดอะไร
ยังจะคึกอยู่
พูดให้คนอื่นเขาหัวใจหดหู่หมดแน่
ไปเอาหูทำไม เออเลิกคึก
แม่มันต้องให้รู้ตลกมั่งโอ้
โอ้ยตลกตลกอะไรกัน
สีมาหาเห็บเหรอวะเนี่ย
เออ
อือหือ
เดี๋ยวมาแบะให้หาเห็ด
ไหนดูเขาแบะ
นอน